สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ได้เลยค่ะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีตุลท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกหากท่านเกิดในลัคนาตุลท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีตุลทุกท่านคะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคมปี 2566 นะคะช่วงระยะเวลานี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างมารับฟังกันเลยค่ะเพื่อที่ว่าท่านฟังแล้วท่านนะคะจะได้ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตหรือการทำงานเรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกการงานของชาวราศีตุลในช่วงนี้ถือว่าดีขึ้นค่ะจะมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องเป็นช่วงที่ท่านนั้นจะมีอะไรให้ทำ จะมีอะไรให้ท่านได้ทำอยู่ตลอดเวลานะคะบางท่านก็จะได้รับผิดชอบงานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปมีดวงได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำหากที่ผ่านมานะคะท่านใดที่ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำช่วงนี้งานพิเศษของท่านจะเข้ามาค่ะมีดวงได้ทำอะไรใหม่ๆจะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบเป็นช่วงที่คนรอบข้างนะคะไว้ใจและเชื่อใจท่านมากขึ้นหากติดขัดมีปัญหาเขาจะขอให้ท่านช่วยจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านค่ะไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งหากมีงานใหม่ๆเข้ามานะคะผู้หลักผู้ใหญ่เองก็มักจะนึกถึงท่านเป็นคนแรกๆจะมอบหมายงานนั้นๆให้ท่านได้ทำช่วงนี้ท่านทำงานดีค่ะผลงานโดดเด่นเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่คนไว้ใจและท่านจะโดนผู้หลักผู้ใหญ่เรียกใช้งานท่านบ่อยขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาให้ท่านลองสังเกตตัวท่านเองดูก็ได้นะคะไม่ว่าตัวท่านนั้นจะทำงานอะไรก็ตามหรือทำอาชีพอะไรก็ตามช่วงนี้ท่านจะดูยุ่งๆพอสมควรค่ะบางวันวันหยุดไม่ได้หยุด บางช่วงวันหยุดไม่ได้หยุด หรือไม่ก็ต้องทำงานล่วงเวลาโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานบริการ service ช่วงนี้งานยุ่งมากจะมีงานที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ทำเข้ามาช่วงนี้นะคะชาวราศีตุลท่านจะมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามาค่อนข้างที่จะบ่อยและจะมีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นกับท่านจะมีคน ให้โอกาสยื่นข้อเสนอดีๆให้กับท่าน ช่วงนี้คนให้การช่วยเหลือท่านดีขึ้น แต่ก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาส่วนตัวของท่านนั้นจะลดน้อยลง โดยเฉพาะงานที่ท่านคาดไม่ถึงจะเข้ามาค่อนข้างบ่อย ช่วงดวงงานเปิด หากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรเป็นพิเศษ ท่านสามารถทำได้เลยนะคะ เพราะท่านจะทำสำเร็จในที่สุดนั่นเองค่ะ ช่วงนี้ท่านจะเปิดตัวมากขึ้น เดินทางไปนั่นมานี่บ่อยขึ้น จะมีการติดต่อหรือว่าพูดคุยนัดหมายกับคนอื่นๆบ่อยขึ้น หากท่านเดินทางไปด้วยตัวเองไม่ได้ ท่านก็จะมีการติดต่อกันผ่านโลกโซเชียลออนไลน์บ่อยขึ้น ช่วงดวงกำลังเปลี่ยนและจะค่อยๆดีขึ้น การงานของท่านเองก็ถือว่าราบรื่นและคล่องตัวมากขึ้น การติดต่อประสานงานดีขึ้น ไม่ค่อยจะติดติดขัดขัดมากเหมือนช่วงที่ผ่านมานะคะ ที่สำคัญค่ะช่วงนี้ท่านจะสังเกตได้เลยว่าท่านนั้น ดีขึ้น ปัญหาต่างๆก็แก้ไขได้ง่ายขึ้น ที่พูดมาแบบนี้ก็เพราะว่าช่วงนี้งานของท่านนั้นยังคงมีอุปสรรคและปัญหาอยู่นะคะ แต่ว่าไม่น่าวิตกกังวลใจค่ะ ท่านสามารถรับมือกับปัญหาต่างๆได้ ฉะนั้นหากท่านได้รับมอบหมายให้ทำงานชิ้นไหนก็ตาม ลุยให้เต็มที่ทำให้เต็มที่ไปเลยค่ะ เพราะช่วงนี้งานดีมีข่าวดี ช่วงนี้งานของท่านจะมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ ฉะนั้นงานไหนที่สำคัญและเร่งด่วน ให้รีบเคลียร์ให้จบนะคะ อย่าปล่อยให้ค้างคาค่ะ และที่สำคัญท่านจะได้ช่วยเหลือแก้ไขงานให้กับคนอื่น อย่าประมาทงานนะคะ อย่าคิดว่าคงไม่มีอะไรให้ท่านได้ทำเพิ่มมากขึ้น คงไม่มีอะไรให้ท่านได้ทำมากนะ เตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆ เพราะว่างานในช่วงนี้มักจะเป็นงานยาก และงานแก้ไขกับปัญหา ท่านใดที่ค้าขายช่วงนี้เหมาะแก่การกระตุ้นยอดขายหรือว่าจัดโปรโมชั่น อย่ามัวคิดเล็กคิดน้อยนะคะ อะไรที่จะทำให้ท่านขายได้ทำเลยค่ะ อย่ารีรอ เพราะว่าท่านมีดวงจะได้ออเดอร์พิเศษ ระวังนะคะ ช่วงนี้ข้อนี้ขอเตือน ระมัดระวังจะมีคนผิดนัดเลื่อนนัดกับท่าน การนัดหมายต่างๆจะมีการเลทเลื่อนล่าช้า ตัวท่านเองก็ระมัดระวังค่ะ จะมีเหตุการณ์ในท่านไม่สามารถไปตามที่นัดหมายได้หรือว่าไปไม่ตรงตามที่นัดหมายนะคะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะ การเงินของชาวราศีตุลในช่วงนี้จะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นกับการเงินของท่าน ท่านมีดวงจะได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ มีดวงได้เงินพิเศษ มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับท่านค่ะ บางท่านจะได้เงินจากช่องทางใหม่ๆ ซึ่งท่านยังไม่เคยได้มาก่อน บางท่านจะได้เงินจากช่องทาง อื่นๆนะคะ ซึ่งท่านยังไม่เคยได้มาก่อนด้วย หากติดขัดมีปัญหาท่านก็จะแก้ไขได้เสมอ การเงินของท่านในช่วงนี้เป็นเงินหมุนค่ะ แต่ว่าท่านจะหมุนเงินได้คล่องขึ้น ที่สำคัญท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือด้านการเงิน มีดวงได้สิ่งของถูกใจ ช่วงนี้จะมีคนนึกถึงท่าน อาจจะมีคนซื้อนั่นซื้อนี่มาฝาก หรือว่ามีคนชวนไปเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหาร แม้แต่เอ่ยปากขอความช่วยเหลือก็มักจะสำเร็จนะคะ ท่านจะสังเกตได้ด้วยตัวของท่านเองเลยค่ะว่าช่วงนี้ท่านไม่ค่อยเครียดเรื่องของการเงินมากนัก ถึงแม้ว่ารายจ่ายของท่านจะเพิ่มขึ้นก็ตาม เพราะว่า ต้องขอเตือนนะคะว่า ช่วงระยะเวลานี้รายรับเพิ่มขึ้น แต่ว่าแต่ละท่านนั้นจะได้เงินพิเศษมาไม่เหมือนกัน เพราะว่าท่านทำงานที่แตกต่างกันไป มีเช่นเดียวกันด้วย ที่ไม่มีเงินพิเศษเข้ามาเลย แต่ท่านก็จะมีเรื่องดีๆด้านอื่นเกิดขึ้น เช่น มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนซื้อนั่นซื้อนี่มาฝาก หรือว่าแก้ไขกับปัญหาที่สำคัญมากๆได้สำเร็จ ช่วงนี้บางท่านดำเนินการด้าน เอกสารบ้านรถที่ดินอสังหา ท่านจะมีความคืบหน้าและจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้น ท่านจะได้เจอกับคนที่ท่านไม่คิดว่าจะได้เจอ หากตั้งใจที่จะไปไหน สุดท้ายแล้วท่านก็จะได้ไป เอาละค่ะมาที่รายจ่ายของท่านกันบ้าง ช่วงนี้ท่านต้องควบคุมกิเลสการอยากได้นั่นอยากได้นี่ของตัวท่านให้ดีๆนะคะ เพราะช่วงนี้การเงินของท่านดีขึ้น แต่ว่ารายจ่ายของท่านนั้นยังคงสูงอยู่ รายจ่ายภายในบ้านและครอบครัวจะจุกจิก บางอย่างท่านไม่ตั้งใจซื้อแต่บังเอิญเจอถูกใจซื้อเลยก็มี ท่านจะได้ซื้อสิ่งของที่ท่านอยากได้ จะได้ช่วยเหลือคนที่ท่านตั้งใจว่าอยากจะช่วยนะคะ เป็นช่วงที่ท่านมีความสุขมากขึ้น จะได้กินอาหารอร่อยๆที่ท่านไม่ได้กินมานาน ช่วงนี้นะคะ ท่านอยากไปไหนท่านก็จะได้ไปแน่นอน ถือว่าการเงินมีให้ใช้เรื่อยๆนะคะ ชาวราศีตุล ไม่ถึงขั้นติดขัดหรือว่าต้องนั่งเครียดเรื่องเงินเงินทองทองเหมือนช่วงที่ผ่านมา โดยรวมการเงินและการงานดีขึ้น มีข่าวดีๆเกิดขึ้น แต่ว่าช่วงนี้ขอให้ท่านใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าจะมีคนในบ้านบางคนค่ะทำให้ท่านหงุดหงิดโมโหหรือว่าทำเรื่องที่ทำให้ท่านนั้นไม่ค่อยจะสบายอกไม่ค่อยจะสบายใจมากนัก ฉะนั้นช่วงนี้อย่าปากไวใจร้อนไม่ว่าจะกับใครก็ตาม ขอให้ท่านหลีกเลี่ยงการปะทะคารมจะดีที่สุดนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ แต่ว่าโชคลาภจะมาจากทางด้านใดเท่านั้นเองนะคะ มาที่ความรักของท่านกันบ้างค่ะ คนโสดช่วงนี้ความรักถือว่าโดดเด่นมากๆ หากท่านเปิดใจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาแน่นอน และหากท่านถูกชะตาอยากจะพูดคุยด้วยจริงๆนะคะ ก็ขอให้ท่านเช็คดูประวัติของเขาให้ดีๆสักก่อน เพราะว่าช่วงนี้ท่านมีเสน่ห์ดึงดูดเพศเดียวกันและเพศตรงข้ามด้วย ระวังจะเจอกับคนที่โสดไม่จริง เขาจะมาเพื่อหวังผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างจากตัวท่านเท่านั้นเองนะคะ ส่วนท่านใดที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวแล้ว ช่วงนี้ขอให้ท่านมีสติและใจเย็นๆลงบ้าง อะไรที่ปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านนะคะ หากคู่ครองทำอะไรไม่ถูกใจท่านบ้าง หรือว่าพูดจาไม่เข้าหูท่านบ้างก็อย่าได้ถือสาหาความให้ปล่อยผ่าน แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วยังรักและเป็นห่วงซึ่งกันและกันค่ะ ยังคงเป็นที่พึ่งให้กันและกันได้ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้างนะคะ ช่วงนี้หาก ช่วงนี้นะคะ หากท่านทำงานมากจนเกินไปหาเวลาพักผ่อนบ้างเพราะว่าท่านมีดวงป่วยไข้ไม่สบายระมัดระวังเป็นหวัดปวดหัวบ่อยระวังไมเกรนกำเริบความดันกำเริบระมัดระวังโรคประจำตัวต่างๆที่ท่านเป็นอยู่จะกำเริบฉะนั้นทำงานไปด้วยดูแลสุขภาพไปด้วยอย่าประมาทสุขภาพโดยเด็ดขาดนะคะขออวยพรให้ชาวราศีตุลมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะการงานราบรื่นค่ะ กราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านนั้นโชคดีคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้มาซึ่งสิ่งนั้นมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้สวัสดีค่ะ